GarminVivoactive3Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือตัวชุดฝาหลังนะครับ จุดยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ซึ่งของลูกค้าเป็นสีเทาสีพิเศษนะครับ แต่ลูกค้าจะราคาสูงกว่า แต่ลูกค้าก็เลยเลือกเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ต่างกันแค่สีนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทำการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดมาที่ ตัวชุดฝาหลังใหม่นี้ก็จะสามารถใส่สายสลักนาฬิกาได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ ถ้าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์บอร์ดช็อตนะครับ ก็จะมีอาการเครื่องร้อนหรือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสาเหตุของปัจจุบันที่ส่งผลให้เครื่องชำรุดกันเยอะนะครับ เป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Garmin นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ